อัปเดตข่าวสพฐ.ประจำวันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม 2567 ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการกพฐ.พร้อมด้วยดร.ภูธร จันทหงษ์ปุญญจรัตน์ธำรง ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐ.ร่วมประชุมสามัญประจำปี 2567 มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect ED โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แสดงวิสัยทัศน์และความร่วมมือของภาครัฐในการขับเคลื่อนการศึกษา ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการกพฐ.พร้อมด้วยดร.ภูธร จันทหงษ์ปุญญจรัตน์ธำรง ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐ.ร่วมชมการแสดงของวงโยธวาทิต โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศ ซึ่งเดินทางเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก่อนเดินทางร่วมการประกวดวงโยธวาทิตนานาชาติณประเทศจีน
พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการกพฐ.นายนิยมไผ่โสภา ผู้อำนวยการสำนักบริหารการมัธยมศึกษา ร่วมคณะในการลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วย
พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการกพฐ.ร่วมให้กำลังใจนักเรียนในการเล่นดนตรีในสวนศาลาร้อยปีกระทรวงศึกษาธิการ ดร.เกศทิพย์สุภวานิช รองเลขาธิการกพฐ.ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้าง โครงสร้างพื้นฐานและการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพวิชาการของโรงเรียนโมโกวิทยาคมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก ดร.เกศทิพย์สุภวานิช รองเลขาธิการกพฐ.ลงพื้นที่เยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กลองคี ร่วมกับสำนักบริหารงานความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์ศึกษา โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยา พิษณุโลก ดร.ทีพวังคนันท์รองเลขาธิการกพฐ.ได้รับมอบหมายจากว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการกพฐ.ให้เป็นประธานในการประชุมหารือแนวทางการเฝ้าระวังเหตุและสร้างความปลอดภัย โครงการนักเรียนในกรุงเทพมหานครปลอดภัย กรุงเทพเป็นหนึ่ง เพื่อขับเคลื่อนการสร้างความปลอดภัยนักเรียนกรุงเทพมหานคร ในทุกมิติ รวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดร.ทีพวังคนันท์รองเลขาธิการกพฐ.ประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเสริมสร้างศักยภาพศึกษานิเทศเพื่อการพัฒนาทักษะทางสมอง Executive Function ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา สพฐ.ไม่เอาไว้ใช้มาตรการเด็ดขาดผอ.โรงเรียนอนาจารนักเรียนหากผิดจริงปลดออกไล่ออกเท่านั้น คุรุสภาเตรียมเอาผิดผอ.โรงเรียนลพบุรีอนาจารเด็กนักเรียน เร่งเสนอพักใช้ใบอนุญาตไว้ก่อนหากผิดจริงเพิกถอนไม่ให้ประกอบวิชาชีพอีกต่อไป
อุดรูรั่วแก้ปัญหาเด็ก drop out โดยดร.สิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และโฆษกกระทรวงศึกษาธิการ สพฐ.สัญจร รวมพลังแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากร ร่วมกับคณะกรรมการกำกับการแก้ไขปัญหาหนี้สินของรัฐบาลและกรมส่งเสริมสหกรณ์ ภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาณ โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย วันที่ 14 กรกฎาคม 2567 รับชมถ่ายทอดสดผ่านเพจ Facebook ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษาสพฐและ OBEC Channel